มาดูวิธีการใช้งาน POS หรือ Point of Sale ของ Latte นะครับ ก็เข้ามาที่ Account Latte นะครับ คลิกที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Extension นะครับ ไปหา Extension ที่ชื่อว่า TPOS ตัวนี้นะครับ นี่นะเจอแล้วเราก็คลิก Enable ไปเลยนะครับ พอ Enable เสร็จแล้วนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ที่หน้า Extension หน้านี้นะ นี่นะ หน้าหลักนะครับ เราก็คลิกที่ TPOS นะ ตัวนี้นะ คลิกเข้าไปนะครับ ต่อไปเป็นการเซตค่าแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ New TPOS นะครับ คลิกตรงนี้ คลิกเข้าไปเลยนะครับ Name นะครับ ตั้งชื่อร้านค้านะครับ ว่าจะเข้าร้านค้าไหนนะครับ เดี๋ยวตั้งเป็นขนมครกไปแล้วกันนะครับ ตัว wallet นะครับ อยากให้ sat เนี่ยซาโตชิเนี่ยเข้า wallet ไหน เราก็เลือก wallet นั้นนะครับ ตัว currency นะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่บาทนะครับ หรือ THB นะครับถ้าเป็นบาทนะ เลื่อนอยู่ล่างๆนู่นนะ เลื่อนไปเลื่อนไป นี่นะ THB นะ ตัวนี้นะ คลิก ปึ้ง โอเคนะครับ เพียงเท่านี้เรียบร้อยแล้วนะสองช่องนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่ต้องติ๊กนะครับ โอเคนะครับ เราก็คลิก create TPOS นะครับ คลิกปึ้งนะครับ โอเค เจอหน้านี้นะครับ เราก็มาคลิกที่ QR code ตัวนี้นะ นี่นะ โอเคนะครับ เราเอาโทรศัพท์ของพนักงานเนี่ยมาสแกน QR code ตรงนี้เนี่ย โทรศัพท์ของพนักงานก็จะสามารถรับเงินได้แล้วนะ ส่วนซาโตชิที่เข้ามาเนี่ย มันก็จะเข้ามาที่กระเป๋าเรานะครับ โอเคนะครับ หรืออยากจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ย เราก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ copy URL นะครับนี่นะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ แล้วก็เราก็ไปที่เบราว์เซอร์ของโทรศัพท์เครื่องนี้นะคลิกเข้าไปนะครับ วางสิ่งที่เรา copy เมื่อสักครู่นี้ลงไป แล้วก็กด go หรือไปนะครับ นี่นะ รูปร่างหน้าเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อร้านนะครับเห็นไหมมันจะโชว์นะขนมครกเนี่ยนะ ตัวนี้ก็เป็น THB ก็คือไทยบาทนะครับ ตั้งไปเลยนะครับว่าจะให้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ กี่บาทกี่บาทนะมันก็จะคำนวณเป็น sat ออกมานะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้นะครับ ใส่ราคาตามจำนวนไปนะครับ โอเคนะนี่เป็นการ test นะครับ เราคลิกโอเคนะครับมันขึ้น QR code มานะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็ถ้าจ่ายเสร็จมันก็จะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับแบบนี้นะครับ โอเค การจ่ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ